ในศูนย์การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธโบราณอาวุธโบราณส่วนใหญ่เป็นโลหะแล้วก็ไม้นะครับแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นหนังแล้วโลหะนี่ซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยค่อนข้างจะมีความไวต่อการผุกร่อนและเกิดสนิมนะครับซึ่งเราเรียกว่าการออกซิเดชันเนาะแล้วก็ผมเนี่ยแก้ปัญหาไม่ตกมานานแล้ว ผมก็พยายามหาหลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งเอาถังถ่านที่คนเขาบอกว่า หนึ่งมันจำกัดกลิ่นได้ แล้วมันกำจัดความชื้นได้ก็เคยเอาถังถ่านมาตั้งแต่สุดท้ายมันก็ไม่หายแล้วมันทำให้อาวุธโบราณซึ่งเป็นของล้ำค่าเนี่ย ส่วนใหญ่เริ่มเริ่มจะผุกร่อนและสูญเสียสภาพนะครับ จนเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำไงคือเราเอาพยายามเอาน้ำมันมาลงไม่ว่าจะเป็นโซเนกใครก็ว่าน้ำมันนู่นน้ำมันนี่ดีเราก็พยายามซื้อมาแล้วพอน้ำมันแห้งมันก็กลับสู่สภาพเดิมอีกซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่เราทางเราเนี่ยแก้ไม่ตกนะครับเพราะว่าศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้มันอยู่ใกล้น้ำนะครับแล้วก็มันทำให้ความชื้นเข้ามาใน ในศูนย์การเรียนรู้เนี่ยแล้วมันทำให้ห้องนี้ มีค่าความชื้นค่อนข้างสูง พอมีค่าความชื้นค่อนข้างสูงเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหากับเราเกิดกับสนิมเนี่ยครับทำให้เกิดการผุกร่อนเนาะ แล้วก็คือมีการเอาเครื่องตัวนี้มาให้ทางเราใช้นะครับซึ่ง ทางเราก็จะลองใช้ดูนะครับว่า มันจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะซึ่งเขาบอกว่าเครื่องตัวนี้มีประสิทธิภาพในการดูดความชื้นค่อนข้างค่อนข้างดีและกำจัดกลิ่นอับ ซึ่งเกิดจากความชื้นกำจัดเชื้อโรคด้วยอะไรด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่า ก็ต้องลอง เพราะถ้าไม่ลองก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมซึ่งผมก็ไม่เคยไม่เคยสัมผัสแล้วก็ไม่เคยใช้เนาะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้แบบงานโบราณโบราณอย่างถังถ่านมาตั้งเงี้ยแบบเหมือนในตู้เย็นเงี้ยใช่ไหมซึ่งถ้าตู้เย็นมีกลิ่นเหม็นเขาก็จะเอาถ่านใส่ใช่ไหมเพื่อจะกำจัดกลิ่นแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นของใหม่ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเราไม่เคยเอามาใช้ในบูรณาการตรงนี้แต่ก็อยากจะลองใช้ดูเดี๋ยวก็คงรู้นะครับว่าสักสิบห้าวันเจ็ดวันก็รู้แล้วว่าทดลองใช้ว่ากลิ่นจะหายไปไหมแล้วก็ความชื้นจะลดค่าลงไหมเดี๋ยวก็รู้เพราะว่าตอนที่น้องเอามาทดลองให้ให้ใช้เนี่ยเขาบอกค่าความชื้นพอเครื่องสตาร์ทปุ๊บค่าความชื้นค่อนข้างจะสูงมากซึ่งจริงๆอ่ะจริงๆตรงนี้มันมันชื้นจริงๆนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็ จะมาลองดูกันว่า ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะถ้าใช้ได้จริงก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ที่ดีใช่เป็นที่เป็นเทคโนโลยีใหม่และควรจะบอกต่อนะครับบ้านที่มีความชื้นนะครับแล้วก็สำนักงานต่างๆที่ว่ามีความชื้นควรจะถ้าใช้ได้นะก็ควรจะลองใช้นะครับ ครับสวัสดีครับ ก็ดีดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาตอนใหม่ๆตอนที่ยังไม่เอาเครื่องความชื้นมาใช้เนี่ย พื้นเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยเวลาย่ำเข้ามาเนี่ย ถุงเท้ามันเปียกแล้วก็อาวุธโบราณเนี่ยที่ที่ผมชโลมน้ำมันไว้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นสนิมเร็วมาก แต่พอเอามาใช้ขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าบรรยากาศในนี้ความอับชื้นเนี่ยมันหายไป แล้วก็มันแห้งมากขึ้นแล้วตอนที่เอามาใช้เครื่องมัน error เพราะว่า
ความชื้นสูงมาก
สูงมากสูงมากแล้วต่อวันแรกก็น้ำก็เต็มเลย
ครับผม
น้ำในเครื่องเนี่ยเต็มเต็มมากแล้วเขาก็เอามาเทแล้วก็ค่อยๆปรับไป ตอนนี้ใช้มาตกสองอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับผม
ดีขึ้นมากดีขึ้นดีขึ้นมากเลยละ
ครับผมอากาศเป็นไงบ้างครับผมอากาศ
จากจากจาก อากาศไม่ไม่เหม็นอับ
ไม่เป็นอับแล้ว
อ่าอากาศไม่เหม็นอับเหมือนแต่ก่อนตอนนั้นใครเข้ามาเนี่ยจะรู้เลยอ่าเหมือนเราขึ้นรถที่มันชื้นๆอ่ะ
ครับผม
มันจะมีกลิ่นอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นมากไม่มีอาการเหม็นอับแล้วก็เชื้อลงเชื้อราที่อยู่กับ อ่าพวกของพวกไม้แล้วก็พวกหนังที่มันที่มันเป็นเกี่ยวกับสัตว์อาวุธเนี่ย
ครับ
มันมันไม่มีเลย มันดีขึ้นมันดีขึ้น
ก็คือก็ถือว่าได้
มันหยุดการเจริญเติบโตไปมันไม่แพร่กระจายเนาะ
รบกวนบ้าง
ไม่มีครับตัวเครื่องเงียบมากตัวเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลย
ครับผม
เงียบมากเงียบเงียบเหมือน ผมว่าเสียงเบากว่าแอร์อีก
ครับ
แอร์บ้านอีกเงียบมากเงียบมาก ถ้าให้คะแนนนะคือร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าให้คะแนนคือถือว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะเพราะว่าเรื่องคือมันปรับมันสามารถปรับอากาศข้างในเนี้ย
ครับ ครับ
คือ หนึ่งอยู่พออุณหภูมิที่เหมาะสม
ครับผม
อากาศพอดีคือไม่แห้งไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ชื้นจนเกินไป
ช่วยได้เยอะ
อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ในเกณฑ์และช่วยแล้วแล้วก็ช่วยได้เยอะมากไม่ใช่เยอะธรรมดานะเยอะมากเยอะมาก
ครับผม ยังไงก็ทางเราก็ขอขอบคุณมากที่ให้มาสัมภาษณ์แล้วก็ได้ทดลองใช้สินค้านะครับผม
ครับครับได้ได้ ครับแล้วก็เผื่อถ้าใครจะจะมีพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าใครอยากอยากจะมาลองใช้เนี่ยผมว่าผมว่าน่าน่าสนใจนะน่าสนใจเครื่องเครื่องตัวนี้นะเครื่องเครื่องเกี่ยวกับความชื้นตัวเนี้ย
ครับ
มันใช้ได้ดีนะครับมันใช้ดีครับ
ใช่ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ